ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิมาว่ากันด้วยการขอสัญชาติไทย สาวพันธุ์มาไทยงวดนี้เนาะ ก็คือสิมาอยู่ 3 อาทิตย์หั้นนะ สาวพันธุ์ก็เลยว่า ฉวยเอาโอกาสนี้นะ มาแบบดำเนินเรื่องการขอสัญชาติ เพราะว่าการที่ว่าสาวพันธุ์จะเข้าไทยมาแต่ละเทื่อหั้นนะ มันก็คือแบบมีปัญหาเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นพาสปอร์ตต่างชาติ ก็เลยว่าอยากดำเนินการให้มันเรียบร้อยหั้นนะ เพราะว่าพี่สาวของสาวพันธุ์ก็คือแบบเฮ็ดให้เรียบร้อยเบิดแล้วหั้นนะ เขาก็เลยเป็นบัตรประชาชนไทยแล้ว รอบนี้เนาะ พ่อของสาวพันธุ์ก็พามาเฮ็ดอยู่ที่ว่าการเขตคลองเตยเนาะ รอบที่แล้วนะ พ่อสาวพันธุ์พาพี่สาวสองคนนะไปเฮ็ดอยู่อำเภอธาตุพนมเนาะ ตอนนั้นคือแบบดำเนินการแบบง่ายแฮง เพราะว่าพ่อของสาวพันธุ์นะแบบได้บันทึกไว้ในแบบว่าทะเบียนราษฎร์แล้วว่ามีลูกสาวสามคนหั้นนะ แต่ตอนนั้นหั้นก็พ่อพาพี่สาวสองคนไปเฮ็ดเนาะ เขาก็แบบยัง พ่อก็บอกว่ายังอีกเด้อลูกสาวคนหนึ่ง เขาไปอยู่ฝรั่งเศส เขามาบ่ทันได้ ไปที่ว่าการเขตคลองเตยแล้วเนาะ เพิ่นก็บอกว่า กรณีของสาวพันธุ์นะมันยุ่งยากอิหยังหั้นนะ แบบว่าแนะนำให้ไปเฮ็ดอยู่ธาตุพนม เพราะว่าพ่อได้แบบบันทึกอยู่ในทะเบียนราษฎร์อยู่ธาตุพนม แต่ว่าตอนนี้ทะเบียนบ้านของพ่อของสาวพันธุ์หั้นอยู่กรุงเทพฯ อยู่เขตคลองเตยหั้นนะ แต่พนักงานเพิ่นก็แนะนำให้ไปธาตุพนม เพราะว่ามันจะง่ายกว่าจั่งซี้นะ แต่เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดอยู่ไสก็ได้ แต่ว่าจะง่ายกว่าไปธาตุพนม แล้วก็เพิ่นก็บ่แนะนำว่าให้เฮ็ดอยู่เขตคลองเตยแหมทุกคน แล้วเพิ่นก็บอกว่าถ้าจะเฮ็ดอยู่กรุงเทพฯนั่นให้ไปหาตำรวจจั่งซี้นะ หั้นแหละ ก็เลยแบบงงๆแหน่หั้นนะ พอพนักงานเพิ่นว่าแนวนั้นหั้นนะ ก็เลยพากันมาฮอดเฮือน มาฮอดเฮือนกำลังนั่งนะ สาวพันธุ์แบบกำลังคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี สิไปธาตุพนมบ่ หรือว่าสิเฮ็ดอยู่กรุงเทพฯดี แบบตัดสินใจบ่ทันได้ได้หั้นนะ บังเอิญว่าญาติของแม่นะโทรมาหา บอกว่านี่แผ่นดินไหวมันสิมาเลยหยังหั้นนะ แบบว่ามันสิ aftershock จั่งซี้นะ ละคนเขาอยู่กงสุลอิหยังหั้นนะ เขาก็ลงจากตึกกันเบิดแล้วหั้นนะ ตอนนั้นคือแบบพานิคแฮง แบบว่าตกใจ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ บังเอิญว่ามันมีความคิดในหัวว่าสิไปเฮ็ดอยู่ธาตุพนมดีบ่จั่งซี้นะ ก็เลยคิดว่าอยู่กรุงเทพฯมันค่อนข้างที่จะอันตรายหั้นนะ ก็เลยแบบว่าตัดสินใจแบบไปธาตุพนมจั่งซี้นะ ไปเดินทางไปธาตุพนม ก็คือแบบเพิ่งฮอดเฮือนกลับมาจากเขตคลองเตยหั้นนะ แล้วก็มานั่งฮอดเฮือนนะ พอเขาแบบเห็นข่าวแนวนั้นหั้นนะ ก็เลยแบบตัดสินใจพากันแบบไปหมอชิตเลยทุกคน นั่งรถไปขึ้นรถบัสที่หมอชิต แล้วกว่ารถบัสสิออกเนาะ มันก็ประมาณ 8 โมงแลงหั้นนะทุกคน แล้วสาวพันธุ์ไปฮอดประมาณเที่ยงหั้นนะ ไปฮอดหมอชิตนะประมาณเที่ยง ก็ต้องรอแบบ 7 ชั่วโมงประมาณนี้แหละ ก็เลยพากันไปแบบรอ ไปเช่าโรงแรมชั่วคราวนอน แล้วก็ไปหากินก๋วยเตี๋ยวหั้นนะ แล้วก็กลับมาขึ้นรถตอน 8 โมง เดินทางรอบนี้ก็จะมีสาวพันธุ์ วินตัน แล้วก็พ่อ แล้วก็แม่ แล้วก็พี่สาวเนาะ พี่สาวที่ว่าเป็นพี่สาวคนโต สิบอกว่าทริปนี้เนาะ การขอสัญชาติไทยของสาวพันธุ์คือแบบวุ่นวาย แบบตีหลบทบเสื้อ แบบกลับไปกลับมาแฮง ສາວພັນນະເບິ່ງກະເປົາລູກເນາະ ແລ້ວກໍບັງເອີນວ່າມາເຫັນແປງສີຟັນຂອງວິນຕັນເນາະ ກໍຄືແບບສະພາບຕາມທີ່ເຫັນເລີຍເນາະ ກໍບໍ່ແປກໃຈເລີຍວ່າເປັນຫຍັງວິນຕັນຄືແບບເປັນຟັນຜຸຫັ້ນນະ ເປັນຟັນແມງຫັ້ນນະ. ແລ້ວສາວພັນກໍເລີຍຖາມວິນຕັນ ຂອງວິນຕັນບໍ່? ເອີ ເພິ່ນວ່າຂອງວິນຕັນນີ້ແຫຼະ. ກໍເລີຍຖ່າຍຮູບຫັ້ນສົ່ງໃຫ້ພໍ່ເຂົາເບິ່ງເນາະ ເພື່ອຈະບອກວ່າ ເອີ ລອບໜ້າຫັ້ນເທີເບິ່ງນຳລູກແດ່ເດີວ່າເຂົາແປງຟັນເປັນຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ ເອີ ເຂົາແປງຟັນລະສະອາດບໍ່ຫັ້ນນະ ເຂົາມີບັນຫາແບບຟັນຜຸ ແບບວ່າເຂົາຊິເອົາມືແຍ່ປາກຕະຫຼອດ ເພາະວ່າມັນແບບມັນເປັນຮູແໝທຸກຄົນ ມັນກັດກິນລົງແບບລາກຟັນ. ແລະວິນຕັນກໍຊິມັກເອົາມືນະໄປຈົກ ແບບໄປໄງ່ຫັ້ນນະ ແລ້ວບາງເທື່ອມືເຮົາແບບວ່າມັນກໍບໍ່ສະອາດຫັ້ນນະ ສາວພັນກໍແບບບໍ່ຢາກໃຫ້ວິນຕັນເອົາມືເຂົ້າປາກ. ທີ່ສົ່ງໄປກໍບໍ່ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈວ່າ ເອີ ຊິຕຳໜິເຂົາຫຍັງຫັ້ນນະ ແຄ່ບອກວ່າ ເອີ ຊ່ວຍເບິ່ງ ຊ່ວຍເບິ່ງນຳກັນແດ່ ຊ່ວຍດູແລນຳກັນແດ່ ປະມານນັ້ນນະ. ແຕ່ເຂົາກໍຕອບກັບມາແບບວ່າ ເອີ ບໍ່ພໍໃຈຫັ້ນນະ ເຂົາກໍບອກວ່າ ອັນນີ້ມັນແປງຟັນແບບລອບທີສາມແລ້ວນະ ທີ່ເຂົາປ່ຽນຫັ້ນນະ. ກໍເລີຍບອກວ່າ ฉันບໍ່ໄດ້ຕຳໜິ ฉันแค่อยากให้เธอช่วยແບບຊ່ວຍດູແລນຳກັນຈັ່ງຊີ້ນະ. ຂຶ້ນລົດປະມານ 8 ໂມງເນາະ 2 ທຸ່ມ ບາດນີ້ຕື່ນເຊົ້າມາກໍພໍດີຮອດທາດພະນົມທຸກຄົນ. ຕາສາວພັນຕູບ ຍ້ອນວ່າທີ່ຕັ້ງແຕ່ສາວພັນມາຮອດປະເທດໄທນະ ສາວພັນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ນອນນະແມ່ທຸກຄົນ ນອນບໍ່ຫຼັບຫັ້ນນະ. ພໍມານອນຢູ່ໃນລົດບັສຫັ້ນ ໄດ້ນອນແດ່ນະ ມັນກະປວດຕານະ ຕື່ນເຊົ້າມາກໍໄດ້ຕາເປັນແບບຕາຕູບ. ຍ້ອນວ່າການເດີນທາງມາປະເທດໄທລອບນີ້ຂອງສາວພັນນະ ມັນແບບເວລາມັນມີຈຳກັດຫັ້ນນະ. ພໍເດີນທາງໄປຮອດທາດພະນົມຕອນເຊົ້າຫັ້ນນະ ລົງຈາກລົດບັສຫັ້ນ ກໍນັ່ງລົດຕຸກໆໄປທີ່ວ່າອຳເພີເລີຍເນາະ ໄປອຳເພີທາດພະນົມເລີຍ ເພື່ອວ່າໄປຂໍດຳເນີນເລື່ອງການຂໍສັນຊາດ. ແຕ່ສາວພັນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າສາວພັນຕ້ອງຢູ່ອຳເພີທາດພະນົມນີ້ອີກຈັກວັນເນາະ ກໍລໍເບິ່ງວ່າທີ່ວ່າການອຳເພີເຂົາຊິແນະນຳຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ ວ່າໃຫ້ສາວພັນເຮັດຫຍັງແດ່. ແຕ່ກໍຫວັງວ່າທຸກຢ່າງຊິຜ່ານໄປດ້ວຍດີເນາະ ເພາະວ່າສາວພັນກໍແບບວ່າຕ້ອງຟ້າວກັບໄປປະເທດຝຣັ່ງເສດ ໄປເຮັດທຸລະຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍຕອນນີ້ສາວພັນກໍບໍ່ມີງານເຮັດຫັ້ນນະ ກໍຕ້ອງຟ້າວກັບໄປແບບຫາແນວເຮັດຫັ້ນນະ ເພື່ອເຮົາຈະໄດ້ມີລາຍໄດ້.
ฟีลแบบอยู่เมืองปากเซเด้อ อยู่อันนั้นทางช่องเม็กเด้
ว่าจูน
หนาวบ่หำ Are you cold?
อ่าพ่อจูน
นี่อันนี้พี่ดูให้หน่อยดูเส้นให้หน่อย
ว่าไงด้วยนะ ผมยังงงอยู่นี่นะ นี่มันธาตุพนมนะครับ ไม่ใช่นครพนมนะครับ
ใช่ธาตุพนมนั่นแหละ
ครับแม่นบ่
พอเข้าไปอำเภอแล้วเนาะก็ได้คำตอบว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ว่างที่แบบจะดำเนินการให้หั้นนะ แล้วก็ให้สาวพันธุ์น่ะรอประมาณ3-4วันหั้นแหนะ สาวพันธุ์ก็จำเป็นต้องแบบไปเช่าโรงแรมอยู่เนาะเพื่อแบบว่ารอท่าเพื่อเพิ่นสิว่างเฮ็ดแบบดำเนินการให้ แล้วก็มีเกิดเหตุวุ่นวายเนาะคือว่าสาวพันธุ์น่ะลืม iPad อยู่ใน รถบัสที่ว่ามาหั้นน่ะทุกคน แล้วก็เลยโทรไปหาพนักงานอยู่ในหั้นนะที่แรกเพิ่นก็บอกว่าบ่รู้บ่รู้หยังหั้นนะบ่รู้แบบ บ่เห็นจั่งซี้นะโทรไปนะไปหาคนขับรถหั้นแหละพอทีนี้สาวพันธุ์ก็เลยโทรเข้าไปแบบว่าศูนย์แบบศูนย์ของบริษัทรถเลยหั้นนะแล้วสาวพันธุ์ก็เลยอธิบายว่าสาวพันธุ์น่ะถ่ายคลิป YouTube ตลอดเลยแล้วก็เห็นว่า iPad น่ะมันอยู่บ่อนใต้หลังเบาะคนนั่งหั้นนะหั้นแหละสาวพันธุ์ก็บอกว่าสาวพันธุ์มั่นใจว่าบ่ได้เอาลงมาเพราะว่าตอนนั้นน่ะยุ่งกับลูกเพราะว่าวินตันก็แบบกระโดดนั่นกระโดดนี่หั้นนะแล้วบัดนี้ก็เลยลืมเอา iPad แล้วสาวพันธุ์น่ะเบิ่งว่าในรถหั้นคือมีสาวพันธุ์คนสุดท้ายลงรถแล้วบ่มีไผอีกเลยถ้า iPad สิอยู่ในรถหั้นก็คือแบบมีแต่คนเฮ็ดงานในรถกับคนขับหั้นนะที่ว่าสิเห็นจั่งซี้นะแล้วคนที่อยู่ศูนย์กลางบริษัทหั้นนะที่ว่าสาวพันธุ์โทรไปหานะเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาสิติดต่อ กลับมาหั้นนะพอบัดนี้เขาติดต่อกลับมาหั้นก็คือแบบเป็นคนขับรถเลยติดต่อกลับมาบอกว่าเห็นแล้วหั้นนะสาวพันธุ์ก็แปลกใจว่าทีแรกนะที่ว่าสาวพันธุ์โทรไปหาคนขับนะคือบอกว่าบ่เห็นหั้นนะแล้วเข้าไปเบิ่งในรถแล้วก็บอกว่าบ่เห็นพอสาวพันธุ์โทรเข้าบริษัท และสงสัยบริษัทสิไปบอกจั่งซี้นะแล้วคนขับก็เลยโทรกลับมาว่าเห็นแล้วให้สาวพันธุ์ไปเอาและเรื่องวุ่นวายอีกก็คือแบบว่าพี่สาวของสาวพันธุ์น่ะจองโรงแรมเนาะจองโรงแรมผิด ที่ว่าเราสิไปดำเนินเรื่องนี่ก็คืออยู่ธาตุพนมแต่ว่าพี่สาวของสาวพันธุ์น่ะไปจองโรงแรมอยู่นครพนมทุกคนก็คือแบบห่างกันประมาณ50กิโลจั่งซี้แหละก็เลยแบบวุ่นวายเนาะแล้วพี่สาวของสาวพันธุ์ก็ เช่ารถหั้นนะ เช่ารถแล้วบัดนี้เช่ารถก็เช่าอยู่นครพนม และทุกอย่างอยู่นครพนม แต่ว่าสาวพันธุ์สิดำเนินเรื่องคืออยู่ธาตุพนมหั้นนะ ทีนี้พี่สาวของสาวพันธุ์ก็ต้องไปนอนอยู่นครพนมกับพ่อของสาวพันธุ์ แล้วสาวพันธุ์ก็มาเช่าโฮมสเตย์อยู่ธาตุพนม อยู่กับวินตันแล้วก็แม่ของสาวพันธุ์สามคน จักแม่นอิหยังทุกคน แบบว่าเรื่องวุ่นวายขนาดหั้นนะ แต่แบบเบิ่งย้อนกลับไปแล้ว สาวพันธุ์คิดว่ามันน่าจะเป็นความบ่รอบคอบของเจ้าของแหน่หั้นนะ ที่ว่าสาวพันธุ์แบบว่า แบบบ่คิดรอบคอบหั้นนะ โฮมสเตย์ที่ว่าสาวพันธุ์ไปอยู่หั้นก็คือว่ามีชื่อว่าฟาร์มสุขโฮมสเตย์เนาะ สาวพันธุ์ขอแนะนำว่าไผสิไปธาตุพนมหั้น ให้ไปพักอยู่หั้นเนาะ ก็คือแบบมันแบบเงียบสงบดีหั้นแหมทุกคน อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบเหมือนแบบคืออยู่บ้านเจ้าของ ก็ถือโอกาสที่ว่าพาวินตันไปอยู่แบบว่าธรรมชาตินะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา คือแบบบ้านสาวพันธุ์อยู่ลาวหั้นนะ มันแบบคล้ายๆคือกัน แล้วเจ้าของฟาร์มเพิ่นก็แบบใจดีใจดีทุกคน ให้การช่วยเหลือ เฮาขาดเหลือหยังเพิ่นก็แบบ
โอ้ยสวยมากเลย
ช่วยหั้นนะ คือแบบเอามอเตอร์ไซค์ให้ขี่หั้นนะ แต่ว่าสาวพันธุ์ก็บ่ได้ขี่ดอก
มะกอกไง
เพิ่นแบบถ้าจะไปตลาดตะหยังเพิ่นก็ให้
มะกอก
ใช้รถจั่งซี้นะ แต่ว่าสาวพันธุ์ก็บ่ได้ใช้
ฮะ อะไร
Have a walk in the forest.
We will later. It's little bit hot now.
ปลูกอ่อน
อันนี้ไม่เคยเห็นต้นอันนี้เลย
มะกอกน้ำ
ใบมันกินที่กินได้ใช่ไหมคะ
เออจะลาบปลาครับ
อ๋อ
ไม่ กับลาบปลา
ปกติมีลูกค้ามาบ่อยไหมคะ มาเยอะไหมอ๋อ
เยอะค่ะ <laughs> เสาร์อาทิตย์นี่จะเต็มเลย แต่อาทิตย์นี้น่ะมันหนาวเขาไม่มากัน
อ๋อ แต่อากาศดีนะคะแค่ไม่ร้อนมาก
เนาะ
สวยเนาะ
จะกินที่นี่หรือว่าจะเอา
เอาไปกินที่บ้านย่าค่ะ
อ๋อ ได้ได้ได้
เธอเขาเอาให้แล้วเธอก็ยังไปเก็บอยู่ดิ
ถึงไหมคะพี่
อะไร วินตันบอกว่าอยากไปย่างเหรียญทงหน้า นี่อะไร เอาอะไรก็ตก เอาบักตะกบวินตันบักตะกบ เนี่ยบักตะกบเนี่ย เนี่ยมีจักรยานให้ปั่นด้วย ตอนเย็นค่อยปั่นไง วินตันบักตะกบ มามีใหญ่หย่อนบักตะกบเลยนี่ เมื่อก่อนมันไม่มีสตรอเบอรี่นะวินตันมันมีแต่ บักตะกบนี่เด้
นี่ตอนเย็นจังปั่นนะฮัม เนาะ ตอนเย็นค่อยปั่นอุ้ยเขา
<gasps> บักม่วงอยู่หูป๊อดบักม่วง
เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห สุดยอดเลยนะ
ฮะ
ม่วงก็สุดยอด
เออบักม่วงบักคล้ายๆนะ
ไปไปลูกไป
เนี่ยยังว่าแถวนี้ปลูกยังได้กินเบิดเป็นยังว่ากินอากาศมันดีกว่าบ้านเฮา
มักตะกบ
แล้วก็ปลูกไว้กิน
ไปแม่ไปกินมักตะกบ
เออมันก็ดีได้ดีพวกนั้น ลุงกำลังใจก็นี่
เมื่อก่อนนะการจำได้บ่ไอเวียกมันเฮ็ดเงินเสียไผว่าเฮ็ดเงินเสียหรือเธอเฮ็ดเงินเสียพอปู่ให้เงิน1,000 1,000 บาท1,000 กีบตะกี้นะคือจังได้หลาย ไปกินเขาวอยู่โรงเรียน และมีคนหนึ่งเฮ็ดเสีย ต้องเอาบักตะกบมาบ่ายเขากิน
กินได้ กินเนี่ย
เนาะ
คนเยอะ โอ้โห
แก้วขมิ้น
อ๋อ
เห็นอยากกินก็เลย
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
พอดีจะไปบ้านย่า
อ๋อ
อ๋อ ถ้าตอนเย็นปั่นจักรยานตรงถนนเลยเหรอคะหรือว่า
ได้
อ๋อ อะไรไม่ต้องอยากชิม
เดี๋ยวค่อยมาค่อยปั่นลูก
ตอนเย็น
ค่อยๆปั่นลูก
I'm gonna bicycle.
โอเค later โอเค You go with mommy.
พอขนของเข้าไปฟาร์มบ่อนว่าสินอนแล้วเนาะก็ได้พากันมาเยี่ยมญาติเนาะก็คือว่ามาเยี่ยมอาแล้วก็มาเยี่ยมย่าเนาะแม่ของพ่อของสะพานเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่ธาตุพนมหั้นนะก็คือพาหลานมาเยี่ยม วินตันก็คือมักกินหมากกระถินแฮงทุกคนแบบว่าแกะให้ส่ำใดก็บ่พอแบบกินเอากินเอาหั้นนะแต่ว่าอาหารบางอย่างก็บ่กินแหมทุกคน แปลกที่ว่ากินหมากกระถิน เรื่องมันก็มีอยู่ว่าพ่อของสะพานหั้นมีทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพแต่ว่าเลาหั้นเคยขึ้นทะเบียนบ้านอยู่ธาตุพนมหั้นนะแล้วก็ดำเนินเรื่องแบบว่าพี่สาวของสะพานหั้นอยู่ธาตุพนมหั้นนะก็เลยว่ากลับมาเฮ็ดอยู่ธาตุพนม แล้วทีนี้ถ้าสะพานนะพิสูจน์สัญชาติได้แล้วว่าเป็นลูกของพ่อจั่งซี้นะตรวจ DNA เรียบร้อยแล้วนะสะพานก็สิเข้าทะเบียนบ้านของอาหรือว่าของย่าที่ว่าอยู่ธาตุพนมนี่แหละขอเข้านำเพิ่นหั้นนะแล้วสะพานก็เลยบอกที่อำเภอไปแล้วว่าสะพานนะสิเข้าทะเบียนบ้านของอาหรือว่าของย่าที่ว่าอยู่ธาตุพนมหั้นนะเพิ่นก็บอกว่าโอเคจั่งซี้นะแล้วก็นัดมื้อว่า สิมาดำเนินเรื่องมื้อใด สิมาแบบว่าเขาเอิ้นสอบสวนหั้นนะ สิมาสอบสวนมื้อใด ข้างๆ บ้านย่าเนาะ ก็คือแบบว่ามีที่ที่ว่าเพิ่นจะขายเนาะทุกคน ที่ว่าทุกคนเห็นนี่แหละเนาะ สาวพันก็แบบมักเนาะ มันสวยงามดีหั้นนะ สาวพันก็คิดว่ามื้อใดมื้อหนึ่งที่ว่าสาวพันมีทุนเพียงพอหั้นนะ ก็อยากมาซื้อแบบซื้อที่ให้พ่อกับแม่อยู่จั่งซี้นะ อยู่บ้านนอกจั่งซี้นะ สะดวกสบาย อากาศก็ปลอดโปร่งดี แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังเป็นไปบ่ทันได้นะ สาวพันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าที่ต้องเฮ็ดหั้นแหละเนาะ อย่างที่ FC เห็นหั้นแหละ ที่ว่าติดตามสาวพันมาโดนนะ มันก็มีหลายอย่างที่ว่ามันบ่เป็นไปตามที่เฮาวาดฝันไว้
ไป You try that one, is it work?
It does work. It does work.
Go on ล่ะ
It works. Hey. It does work. But Mommy, what
แม่สาวพันลาวอยากได้ที่แล้ว ลาวอยากเฮ็ดแนวนี้แหละทุกคน แบบใช้ชีวิตแบบว่าอยู่บ้านนอกจั่งซี้นะ อากาศดีดีทุกคน โอ้ย บักม่วง <coughs> มะม่วง <coughs> หืม Here, come on. They don't have a forest, but we have look here, okay? Come on. อู้ บรรยากาศดีขนาด ลม ลม บรรยากาศดีดีทุกคน สาวพันอยากได้ที่แล้วก็อยากเฮ็ดแบบป่าเขาแนวเนี้ย โอ้ ชีวิต <sighs> หาเงินก่อน หาเงินต่อไป อันนี้ต้นอะไร เหมือนมะม่วงเนาะ It's okay?
Mommy, let's go.
อ่าฮะ มันต่ำโพด บ่ รถมันต่ำโพด
Mommy,
Yeah. แม่ มายัง เย้ ไป
You go first.
โอเค โอ้ย ได้ยินเสียงเขียด แอ๊บ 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 It's a frog. แอ๊บ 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 โอ้ บักสีดา บักสีดา Why?
The found it there. Look at you.
อ่าฮะ Winter, look in here. This a rice. ข้าว ข้าว here นะ ข้าว come from here นะ ข้าวนะ When is the grow up and the rice here, the rice come up and we cut it and we eat it. Okay? This is ข้าว ต้นข้าว
Okay, let's go, Mommy.
อือฮะ อ้าว มะม่วง ไปไหนเบนเต้น กล้าทำนี่ไหม ฮะ
No, look, see, look, mommy.
ไป เสียงกบเสียงเขียด แอ๊บ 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 มะกอก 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 ฮะ
มาไหมเนี่ย